กับข้าวเช้านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูพริกแกงหมูนะคะ กับข้าวคุณสามีและก็วันนี้เรากินด้วยกันนะคะสองคน พริกแกงหมูน้ำขลุกขลิก แซ่บไหมนัวไหม ก็รสแซ่บของแม่ค้านะคะ นัวมากแซ่บมาก ส่วนผัวเราชอบเค็มเดี๋ยวผัวก็ไปเติมน้ำปลา โอเคนะคะ ได้ข้าวแล้วนะคะ ก็มาตักราดได้เลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปะกินข้าวกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ